สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผมโยวันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่ามาดูกันหน่อยนะครับว่าคุณมีนิสัยแบบใดความเป็นตัวคุณนะครับอุปนิสัยลักษณะนะฮะของคุณเป็นอย่างไร แล้วเรามาดูกันว่า สิ่งเหล่านี้ที่คุณเป็นนะฮะมันกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับ วันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลเบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า แปดนะครับแล้วก็เบอร์ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วก็เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง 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 สองนะครับแล้วก็เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก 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 หกนะครับแล้วก็เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้านะฮะใครสนใจบล็อกหาเคนได้เลยนะครับผมแล้วก็เบอร์ทะเบียนประมูลรถยนต์นะครับตองแปดนะครับปลุกเสกทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็สร้อยข้อมือหยกนะครับ ใครสนใจบล็อกหาเคนได้เช่นกันแล้วก็คอร์สแนนไพ่ชาโร่โหราศาสตร์ไทยเลขสองฐานนพเคราะห์เคนสอนฟรีแล้วก็โปรดูดวงส่วนตัวเคนหนึ่งใบแดงมีทองเท่านั้นเองนะครับผม ตุ้ย <laughs> มา มาดูกันนะครับ มาดูกันว่าลักษณะนิสัยคุณก่อนขอเช็คนิสัยคุณก่อนแล้วกันนะฮะ นิสัยของคุณนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อุปนิสัยของคุณนะครับมันกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาขอเช็คความเป็นตัวคุณนิสัยของคุณก่อนนะครับ เริ่มเลยนะฮะ มาดูกันว่านิสัยของคุณเป็นอย่างไรนะครับ อืม ออก The Tower นะฮะ นะครับ นิสัยของคุณก็คือเป็นคนที่มีลักษณะของคนที่ ต้องผ่านความยากลำบากมาเยอะนะฮะเป็นคนที่ จบกับ ปัญหาต่างๆได้ ได้เร็วนะครับหรือมักจะเจอเหตุการณ์กระทันหันบ่อยชีวิตคุณนะครับ เหตุการณ์กระทันหันบ่อยต่อไปนะฮะสองเหรียญคุณเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งมากเลยนะ แต่เสียเรื่องนึงเป็นคนขี้คิดมากความคิดคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบมันหมุนตลอดเวลานะครับเหมือนเลขแปดเลยนะฮะ คุณคิดได้ไม่สิ้นสุดความคิดบางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วความคิดเหล่านั้นน่ะ มันส่งผลลัพธ์ในทางที่ไม่ค่อยดีให้กับคุณเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความเซนซิทีฟในเรื่องของคนนะครับ แต่คุณเนี่ยมีความเป็นผู้ให้นะฮะ คุณเหมือนคุณโดนมาเยอะนะชีวิตคุณนะฮะ แต่คุณใจดีมากเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับ นะฮะ คุณเป็นคนชอบทำบุญนะครับทำบุญบ่อยบางทีก็ทำจนแบบว่า วันไหนไม่ได้ทำนี่คือแบบว่า กระสับกระส่ายนอนไม่หลับตับ ตับตับไม่ค่อยดีเอาไม่ใช่นะฮะคุณเป็นคนที่ต้องใช้ความ อดทนในเรื่องของความคิดเยอะเพราะฉะนั้นเคแนะนำนะฮะสำหรับคนที่เป็นคนที่ขี้คิดมากวิตกกังวลนะฮะ ให้ทำแบบนี้ความคิดคุณจะน้อยลงนะครับให้คุณหันมาสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิชินบัญชรนะฮะและให้ทำสมาธินะฮะให้ทำสักวันละห้านาทีสิบนาทีนะครับ ให้กำหนดคำว่าพุทโธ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 ไปนะครับทำอย่างเงี้ยห้านาทีถึงสิบนาทีต่อวัน คุณจะเบาขึ้นและเชื่อไหม ชีวิตคุณจะดีขึ้นทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะฮะมันมีบุญกุศลคอยหนุนนำนะฮะและให้ออกไปใส่บาตรบ้างนะครับ แต่คุณนะเป็นคนที่มีในเรื่องของ เป็นคนที่รักครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีใน เหมือนว่าอุปนิสัยของคุณอ่ะเป็นคนที่มีความสุขง่ายนะฮะถึงคุณจะขี้คิดมากแต่คุณก็รู้จังหวะว่าตอนไหนฉันจะต้องมีความสุขอะครับ คุณเป็นคนหาเงินเก่งมากนะนะครับ คุณเป็นคนหาเงินเก่งมากนะฮะ หาเงินเก่งมากนะครับบวกกับโห เก่งจัดอะผมบอกเลย คุณเป็นนักคิดนักวางแผนนักลงมือทำนะครับเป็นนักปฏิบัติแล้วคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงนะแต่เรื่องเสียของคุณก็คือ เรื่องความคิดนะครับความคิด กับ คุณเป็นคนที่อาจจะใจร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะฮะ สรุปโอ้ The Emperor แปลว่าตัวคุณมีความเป็นผู้ใหญ่สูงเป็นคนที่น่าเคารพนับถือนะฮะ ให้เรามาระวังเรื่องของความคิดตัวเองนะฮะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าใช้ความคิดเปลืองนะครับ นั่นแหละไปกันต่อนะฮะมาดูกัน สรุปว่า อุปนิสัยสิ่งต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น หลังจากนี้นะฮะด้วยความเป็นตัวคุณด้วยความที่มีอุปนิสัยแบบนี้มันกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับ ไป ไปกันเลย มาดูกันว่าอุปนิสัยของคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับโอ้โหเดือดซัน พระเจ้าช่วยคนน้ำวาทอด ผมบอกเลยความสำเร็จ คุณเป็นคนที่มีนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ คุณจะมีความสุขนะฮะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับ ถ้าตอนนี้คุณปรารถนาเรื่องไหนคุณจะได้เรื่องนั้นนะฮะโอ้โหเดอะฟูล อิสระทางการเงินอิสระในการใช้ชีวิตนะฮะ อิสระในสิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ คุณจะได้รับ อิสรภาพในการเดินทางท่องเที่ยวนะฮะ อืมไปกันต่อฮะ โอ้โหอัศวินถือไม้เท้า คุณอาจจะ งานการการงานคุณจะก้าวหน้ามากๆเลยนะครับโอ้โหเด็กเด็กไม้เท้า ความสำเร็จเรื่องงานแน่นอนนะครับ งานคุณจะมีโอกาสที่มันจะเฟื่องฟูแบบมากๆเลยนะฮะ หรือว่ามีโอกาสได้เดินทางไกลหรือบางคนเนี่ยช่วงนี้กำลังลุยงานอยู่นะครับอืม ได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะฮะสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันจะรวมผลออกมาเป็นความสำเร็จนั่นเองนะครับต่อไปหกถ้วยนะครับ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะครับจริงๆผู้ใหญ่เมตตาคุณนะ เนี่ยมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถด้วยนะนะครับบางคนนะฮะหรือบางคนเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดติดปัญหาอยู่นะครับ เคนแนะนำว่าให้หันมาสวดมนต์นั่งสมาธินะฮะและชีวิตคุณจะดีขึ้นจริงๆ ผลบุญที่คุณทำนั่นแหละมันจะส่งผลออกมาให้คุณได้เห็นเองนะฮะต่อไปดูไปสุดท้ายสรุปนะครับ เก้าเหรียญ คุณจะมีชีวิตที่ดี คุณจะได้รับความ สุขในเรื่องของการเงินการงานหรือสิ่งที่คุณปรารถนาในใจคุณนั่นเองนะฮะมา อีกหน่อยหนึ่ง ให้ไพ่นางฟ้าสรุป ให้ปฏิบัตินะลูกดวง ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะฮะให้เชื่อในสิ่งที่มันคอยบอกกับคุณให้นั่งสมาธินะฮะให้ทำการนั่งสมาธิปรับจูนพลังงานตัวเองนะครับ คุณต้องนั่งสมาธินะ ถ้าคุณไม่นั่งสมาธินะครับชีวิตมันไม่มีทางดีได้นะลูกดวงเพราะมันไม่ได้สร้างบุญกุศลเลย เชื่อไหมใครแนะนำให้ใครทำนะชีวิตดีขึ้นทุกคนนะครับไปกันต่อ นะฮะ จงเชื่อมั่นแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะใคร ใครที่อยู่ในไลฟ์เอ่อที่อยู่ในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเคนด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโย